นี่เด้
Ja.
อันนี้สิต้องค่อยๆงัดขึ้นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้สิเอาไปขายจ้ะ
Ja.
อ๋อ
Ja.
บ่ว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็ได้ให้ค่าน้ำมันพะเยนะจ้ะนี่ ค่อยๆขึ้น ดู โอ้ยมันเหลืองพะเยเอ้ย ฟองมันเหลืองไหมจ้ะพี่น้องนั่น อู้แซ่เกตมันโลตบอลาดมแบรีอะ แม่ เดี๋ยวเราเอาไปเนี่ยเขาเจ้าก็สิเลือกดอกจ้ะพี่น้อง นั่น
Mamma.
เออเอามานั่นล่ะ ปฏิโท พุ่นน่ะ โตโกะอยู่พุ่นน่ะดาลิง ยกคอมมาโอ้ถอยอันมึงดอกนี้เจ้าบาทก็จ้ะพี่น้อง เห็นไหม
Mm.
อ่าเถ่าเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ
Stor.
โอ้ยเออ มันเหลือใจเด้ ถ่ากันจะเข้าเนี่ยก็บ่ได้เนาะ นี่ ดอกนี้นะจ๊ะ อือหือ
Där uppe måste vi hämta dem.
ยอยอ
Bra framför.
อ๋อ ดอกนี่ก็พ่อดอกนี่จ้ะพี่น้อง ป่านี่ซุ่มคัก โอ้มันคือฟองเหลืองพ่อใหญ่เอ้ย บ่ได้กินดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกจ้ะ ได้มาเก็บให้พี่น้องมึงก็ดีใจแล้วจ้ามึงนะ พุ่นน่ะดอกหนึ่ง พุ่นสองดอกทางในพุ่นนะคะเดี๋ยวหน้าพาไป ไปเอาดอกนี้ก่อน โอ้ อ๋อ เหลืองหมดเลยจ้ะพี่น้อง
Eat.
ใช่ล่ะ นี่เด้จ้ะพี่น้อง ยังไงจ้ะ เอาโลดเนาะ ขามันไหมจ้ะนี่ไหม เอาแต่ขามัน นี่ เอาไปได้แล้วจ้ะแต่ว่าข้างในนั่นน่าจะดอกน้อยๆน่ะน่าจะได้อยู่ นี่นี่จ้ะพี่น้อง เอาบ่นั่นที่รัก
Det får du skära.
เออเออเออ นี่จ้ะ มาเร็ว ขึ้นไปในป่านี่ดิ บ่มาง่ายน่ะถิ่มไว้ในป่าแล้วเด้ เดี๋ยวเราจะพี่น้อง มีผู้ใดมาเอาหลายแต่ว่า เถ่าถิ่มบ่จ้ะพี่น้องบ่แม่นว่า อันนี้เลยค่ะป้าดมึงไหนมึงไหนมามาดาลิงมา เร็ว
Jag ska det går då.
นี่นี่นี่ มาเร็วเร็ว ป้านี่เนี่ยบ่แม่นป้าเป้าหมายเด้อจ้ะพี่น้อง ป้าเป้าหมายอยู่อีกซ่องหนึ่งซอยหนึ่งจ้ะ อันนี้แค่แวะเข้ามาดู แต่ก็คุ้มค่าจ้ะ คุ้มค่าในการแวะ พุนน่ะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องพุนน่ะ อุ่นหูอยู่พุนน่ะ อืม อืมอันนี้ไม่เอาจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เขามาอินเตยัสก็โกเนี่ยที่ได้เส้น ป๊าด ฮะฮะ โอ้ เอาไม่ได้ ทากแอสลิงสนีเกน
Mm.
อืมสตูนสนีเกน
Jo då. Simon. Hej Simon. Ja. Aha. Mamma, du måste köpa lime.
อ๋อ
Och så måste vill de göra som stamp och mycket gurka.
ปะโท ซีมอนอยากกินส้มตำจ้ะตำหมักแตงจ้ะพี่น้อง โทรมาหาพอเลย บอกให้แม่ซื้อบักหน้ามาในเด้อพะนาสิตำบักแตงพะนาอยากกินตำบักแตงโอ้คักนอนลูกไส้ก็ได้ซีมอน มันจะดอกหนึ่ง หาไปได้เรื่อยๆจ้ะพี่น้องนี่เฮ็ดป่านี่เนาะพุ่นน่ะ โอ้อันนี้ขา ขาบวบเลยจ้ะพี่น้อง มันอมน้ำ เดี๋ยวหน้าสิเอาแกะให้เบิ่งจ้ะ อ่ะเอาบ่ได้จ้ะพี่น้องปาดทิ่มเลย พุ่นน่ะขา คลิปที่แล้วอัดลงน่ะน่าจะขามันน่าจะแสงมันสิหลายอยู่จ้ะพี่น้อง น่าเพิ่ง เรียนรู้กับกล้องนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้อจ้ะพี่น้อง หน้าดอกว่า ก็พยายามเฮ็ดอยู่จ้ะ นั่นโอ้งามงามหลาย เบิ่งหมวกมันก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อ่าหมวกเอาไม่ได้แล้ว นั่น เบิ่งนะจ้ะโอ้สวยเอ้า ที่รัก เอ้าอันนี้มันกี่ราเต โอ้ยพ่อใหญ่ว่าอันนี้ขายไม่ได้ ขายไม่ได้เราก็เอาไปกินจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่เอาบักอันผลไม้ลิงงอนไปขาย ได้สามสิบโลได้เงินมาสามร้อยโคนจ้ะพี่น้องได้เงินมาเก้าร้อยบาทเมื่อวานนี่โอ้ฟินค่ะขนาดมื้อนี้สิไปเอาไหมจ้ะ พอดีอันเขาเจ้าสั่งล่อนมาสองถังจ้ะพี่น้อง สองถังพะนะมึงหน้าปาดขาให้เบิ่ง นะจ้ะพี่น้องโอ้ สวยงาม ย่างขวมไปเซ้ยจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ตาหน้า บ่ค่อยดีบ่มันจังไหน นี่แม่จ้ะเอ้า อืม เลือกเอาโลดบัดนี่ อยากให้หมู่เจ้ามาเก็บน้ำหายพี่น้องจ้ะมัน หลายอีหลีค่ะเฮ็ดแม่ปีนี้ทางหน้าแม่ ดอกนี้เอาไปได้ย้ายป่าจ้ะพี่น้อง อือหือ นั่น Gå inte än då. Då du det du. ทำป่ะ อืม ป้านี่ปล่อยไว้แค่ สองมื้อเลยจ้ะพี่น้อง อืม
Dit.
ไหน
Ja, kommer inte.
เอาบ่เนี่ยนะน้อยๆนี่โอ้ยเอาไว้ซะจ้ะ
Ja, liten.
Ser du någonting?
Flera.
Svamp.
Här är något som var det.
Det var jag och Arn. Jag tror det. Mm. โอ้เสียดายเนาะมึงเนี่ยอืมดาเลง สี่ดอกนี่จ้ะพี่น้อง งาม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  นั่น นี่นะ ปาด งามหลาย อืม ใช่ อืม นั่น หันมาทางพี่จ้ะ ป๊าดพี่น้องมึง
Ja,
อืมจะเอาขามันจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ขามันได้อยู่ นี่จ้ะป้ามันละเถ่าเบิดแม่พี่น้อง
Vad ska det vara?
ขนาด ฮะแวนเตอร์เด้อถอยก่อนดาริ่งอืม ว่าโด ทิตเตอร์เด้อ
Ja, men det är lite lite.
อืม จ้ะพี่น้อง มึงนี่กันจ้ะว่ามันเอาได้บ่ พี่น้อง ถ้าเอาได้ก็เอาได้แต่ขามันน่ะจ้ะพี่น้องนี่ พอได้อยู่ อืมถือฝน ไปอาดลาดเลยจ้ะมึงนะมันถือฝน จะได้แท้ เคยยังไม่ไหม้เลยนะ โอ้แน่นคักจ้ะพี่น้อง น่ะ ย้อนมันแน่นแล้วไหมเนาะ
En hög också. Ja, vad får jag? Mm.
อืมเอาไป นี่นะจ๊ะ โอ้ เกือบมันขามจ้ะพี่น้องพูน่ะ ป้าดมึงจ้ะมึงเดี๋ยวหน้าให้เบิ่ง พูน่ะ อืม โอ้ อันนี้แม่นบ่อ๋ออันนี้บ่เอาจ้ะ นั่นเฮ็ดน้ำ น้ำหมากจ้ะพี่น้อง พูน่ะ เดี๋ยวจักน้อยน่าก็ออกจากป่าแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้รถผู้ใดจอดเนาะจ้ะพี่น้องเอามาหาน้ำกันละ ป่ามันใหญ่เติบอยู่ดอก อืมเอา มันได้เขาอยู่วันได้เราเซ่แล้วเนี่ย ตันมาได้แล้วทุกคน โอ้ศพตัวไหนจ้ะพี่น้องเห็นหัวสมจ้ะ โอ้ ขาบ่ได้จ้ะ พี่นะพี่น้อง
Den växer snett.
เออ พี่นะจ้ะ
Det är vita.
พาดเอ้าวีดหนึ่งได้เลย อ๋อ นี่จ้ะ โอ้อันนี้นี่โอ้ยอันนี้อัน นี่ยังล่ะอันนั้น
Nej, det är fel.
ท้อท้อไว้เฮีย ตะรอ
Det här är något annat då.
ไหนไว้เฮียตะรอ
Det här är vin.
เคมล่าเคมล่า
Vinkremla.
ย่อ
Den tar vi inte. Behöver ingen vinkremla.
นะจ๊ะ มึงเห็นหัวสมจ้ะพี่น้องนั่นนั่น พูน่ะ เห็นหัวส้ม เดี๋ยวมึงรถจะฆ่าเขาใส่ว่าผู้ใดขี่รถผ่านไปนะ อืม พูน่ะงามให้พี่น้องจ้ะจ้า โอสบายนะพี่น้องนี่นี่ อยากพ่อหลายอีดีจ้ะมึงแน่ดอกหนึ่งจังสิ นั่น แห้งหาแห้งหลายจ้ะพี่น้องหาบ่เบิดดอกจ้ะมือเดียวนี่ พี่น้องจ้ะขึ้นมาข้างล่าง
Hit.
อืม
Hit. Nej, jag måste fan.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะแป๊บนึง
Här finns.
อืม อุ้ยแม่ โอ้ยยางขามจะพี่น้องมึงนะนี่นี่นี่ นี่ อื
Nej, är han hård eller?
ม เสียดายอันหมวกมันจ้ะมึงเนี่ยหมวกมันขึ้นละ
Okej.
บ่ต้องลงมาดอกพ่อใหญ่ อ๋อ มึงนี่จ้ะโอ้ย เผาหมดนะจ้ะพี่น้องมึงแน่ เอาได้บ่ฮะ ไปแล้วจ้ะไปแล้ว เนี่ย
Pinne. Gul.
นี่แหละจ้ะที่เขามาที่น้าบอกว่าหน้าเปลี่ยนปลาน่ะไหมคะพี่น้อง
Vit.
อ๋อ อันนี้นี่ มันนั่นฟองมันสีเหลืองจ้ะพี่น้องนี่นี่เขาจะเอาบ่เอาเนาะ เดี๋ยวหน้าสิเอาไปตัดขาแล้วก็ต้มไปกินจ้ะ ตานี่นี่
Ja, ganska fin men.
นี่ตานี่จ้ะพี่น้องนี่นี่จะเอาไปขาย
Mm.
เบิ่งว่ามันสิผ่านเขาบอเนาะเขาสิเอาบอ มีในรถอีกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหน้าสิเอาไปให้เบิ่งเด้อจ้าวานมื้อนี้หน้าเก็บกาแฟได้หลายปานใด
Kom här då.
อ๋อ โอ้งาม แห้งออก แห้ง พ่อจ้ะพี่น้อง
Kom och filma här.
ฮะ
Filma där. Så gör vi här då.
อืม เอ้าใช่ล่ะ
Börja filma där så går det här.
อ๋อโอ้อยากให้ หน้าให้พี่น้องเบิ่งจ้ะเห็ดดำ
Här.
เห็ดดำกำลังขึ้นจ้ะพี่น้องพูดน่ะ โอ้จำไปเด้อ เขามีโหกเด้อกูเป็น
Ja.
นี่จ้ะพี่น้อง ปาดเห็ดดำเป็นแถวเลยจ้ะมึงเนี่ย นี่เอาดอกนี่ก่อนจ้ะ นี่เด้ดอกหนึ่งฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกน้อยๆนี่ก่อน
Här då.
พี่ตาเนี่ยเอ้าคามติ โอ้หน้าคามจ้ะพี่น้อง เอานี่ นี่
Nej,
เออเออเอาเอาลงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
Fel håll, mamma.
แบนตาแบนตานั่นละบ่ได้เพี้ยนดอก เธอไปผิดทางแล้วพะนะ บ่ผิดละ ไปหิตะเมียสมันเนาะ เอาอยู่เมื่อกี้นี่ข้ามไปแม่จ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย
Här under den också.
นั่นเห็นบ่
Här då.
อยู่มองเดียวนี่ไหมคะมึงมึงอ่ะ เออตาไล่แล้วค่ำแล้วจ้ะพี่น้องตอนนี้นะ นี่ โอ้ สองจ้ะพี่น้อง
Oho.
ว้า โอ้มันคักจ้ะพี่น้องมื้อนี้เอ้า เพิ่นพ่อใจหลายเพิ่นได้เฮ็ดโอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้เนาะ มาบัดนี้ อืม <laughs> มา ข่อยเมื่อยแล้วเด้ เมื่อยแล้วจ้ะพี่น้องไปมาออกเมื่อจ้ะ มาออกเมื่อจ้ะพี่น้อง หาเอาน้ำสายทางต่อเฮาเฮาพี่น้อง สอดมาทางไหนนอบัดนี้ อยู่ไสนอรถเฮาบัดนี้ โกที่บอกกะวะ บีบีลาดาบตาใส่เก็บ
Ja.
เอาจ้ะพี่น้อง เอาเถาะไปกินได้ นั่น พี่น้องจะ ให้ใช้นางถาซะก่อน มองดอกนี้ขานั่นนั่น นอนอยู่ทางใน นั่น พูดในใจพี่น้องสุดยอดจ้ะมึงนะ ปาดให้พี่น้องมึงนะจ้ะ นั่นนะคะหมวกมันน่ะ ปาดเต็มไปในป้าล่ะ อืม อืมจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะ เก็บกับพ่อใหญ่จ้ะอันนี้ตัดขาแล้วจ้ะพี่น้องหน้าก็เลยเอาใส่ถาดเนาะ อันนี้น่าสิเอาไปขายจ้ะพี่น้องนี่ กับในตาสีดำนั่นจ้ะนี่สองอันนี่น่าสิเอาไปขายอันนี้ก็สิเอาไว้กินจ้ะพี่น้องนี่ละเฮ็ดที่เก็บได้มื้อนี้เนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ